Dairy ช่อง 5 ช่วงนี้พบกับน่ารู้คู่ไทยกับกสทช จะพาไปดูเทคโนโลยี 5G ในไทย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นประเทศแรก ๆ ในอาเซียนเลยนะครับ ที่ให้บริการเชิงพาณิชย์ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ประโยชน์ของ 5G นั้นมหาศาลมาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ในยุคนี้อะไรๆก็เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีไปหมดแล้ว ลองนึกภาพดูนะว่า สิ่งของทุกชิ้นที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ โดยไม่ต้องใช้ Wi-Fi แต่ผ่านเครือข่ายมือถือแทน การเชื่อมต่อจะมหาศาลแค่ไหน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม 5G จึงต้องรองรับการเชื่อมต่อเพิ่มขึ้นจากตอน 4G ถึง 10 เท่านั่นเอง ซึ่งสำนักงานกสทช.ก็ได้เปิดประมูลและจัดสรรคลื่นความถี่ไปแล้ว โดยในปัจจุบันประเทศไทยก็กำลังเริ่มใช้งาน 5G ในรูปแบบต่างๆหลากหลาย ถือว่าเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มี 5G ให้บริการเชิงพาณิชย์เลยก็ว่าได้ ซึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากที่สุด ก็เห็นจะหนีไม่พ้นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเราก็ต้องทำความรู้จักว่าต่อไปนี้เครื่องไหนรองรับ 5G ได้บ้าง โดยจะต้องหัดสังเกตสัญลักษณ์ N หรือ NR เวลาจะซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ สำหรับ N หรือ NR ที่ระบุในคู่มือโทรศัพท์ ก็คือสัญลักษณ์แสดงคลื่นความถี่สำหรับเทคโนโลยี 5G หรือ 5G Bands โดยปกติจะมีอยู่ในคู่มือโทรศัพท์ หรือเว็บไซต์ของผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็มีมากมายหลายคลื่น แต่ในปัจจุบันบ้านเรายังไม่เปิดใช้หมดทุกคลื่น ในตอนนี้จะมีให้ใช้อยู่ 3 คลื่นความถี่เท่านั้นนะคะ แหมช่างขี้สงสัยจริงๆ ในประเทศไทยสำนักงานกสทช.ได้จัดสรรให้ใช้อยู่ 3 คลื่นได้แก่ N28 หรือคลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์ N41 หรือคลื่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์ และ N258 หรือคลื่น 26 กิกะเฮิรตซ์ ทั้งนี้ N41 หรือคลื่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์ ได้มีการนำมาใช้เปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อกลางปี 2563 และสำหรับอีก 2 คลื่นคือ N28 หรือคลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์ กับ N258 หรือคลื่น 26 กิกะเฮิรตซ์ ผู้ให้บริการโทรคมนาคมแต่ละราย ก็จะมีการนำมาเปิดให้บริการให้ใช้งานกันได้ ภายในปี 2564 นี้นั่นเอง ดังนั้นเวลาเราเลือกซื้อโทรศัพท์ใหม่ และต้องการใช้ 5G เราจึงต้องสังเกตและหาข้อมูลก่อนว่า สมาร์ทโฟนที่เราจะเลือกซื้อมาใช้นั้น รองรับ 5G คลื่นความถี่ใด คำตอบก็คือ เปลี่ยนก็ได้ ไม่เปลี่ยนก็ได้นะจ๊ะ เพราะเทคโนโลยี 5G ที่จะเริ่มใช้งานในช่วงแรก ยังไม่ได้เน้นไปที่การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ ตามที่เราเข้าใจ แต่จะมุ่งเน้นไปที่งานภาคอุตสาหกรรม หรือภาคธุรกิจก่อน จากนั้นอีก 1-2 ปี พื้นที่สัญญาณ 5G ก็จะครอบคลุมทั้งประเทศ จนสามารถใช้ 5G ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นหากเราใช้โทรศัพท์เพียงโทรคุย ทำงาน หรือใช้เล่นโซเชียลมีเดียทั่วไป ก็อาจจะยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องเพื่อไปใช้ 5G ทันที แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องทราบก็คือ หากต้องการซื้อโทรศัพท์เพื่อใช้งาน 5G จะต้องสังเกตและหาข้อมูลว่ารองรับ 5G ที่มีให้บริการในไทย หรือรหัสแบนด์ N28 N41 และ N258 ด้วยหรือไม่ด้วยนะคะ
Dairy ช่อง 5